อยากขยับเข้าไปใกล้ๆเธอ อยากรู้จักตั้งแต่ได้เจอ ใจฉันสั่นเมื่อได้ยินเสียงเธอ ตั้งแต่วันแรกเจอ ก็เผลอเอาไปคิดละเมอ พอรู้จักก็อยากจะทักทาย พอไม่เจอแล้วใจก็วุ่นวาย เธอหายไปก็ห่วงกันแทบตาย เป็นเช่นไร ตรงนั้นมีใครดูแลหรือไม่ ไม่รู้ ลืมหายใจเมื่อเธอเข้ามาใกล้ๆ
วัยรุ่นหมายถึงช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายในลักษณะที่พร้อมจะมีเพศสัมพันธ์ได้นะคะนักเรียน คือความหมายของวัยรุ่นเนี่ยอยากให้นักเรียนไปหาไปทำ mind map มาค่ะ ตอนนี้ก็หมดคาบแล้วนะคะ นักเรียน นักเรียนเคารพ
ตอนไหนวะหน้าคุยอย่างนี้
แต่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ฉันต้องแพ้ แค่เพียงรอยยิ้มเล็กๆของเธอครั้งเดียวก็ทำให้ฉันไม่เลี้ยวได้มองที่ใดเธอสะกดฉันไว้ด้วยเวทมนต์ที่ใช้แค่เพียงมนตา
เฮ้ยไปด้วยดิ
ไม่เคยจะคิดว่ายิ้มของเธอคนนี้จะทำให้ฉันนั้นห้ามใจยากอยากขอได้ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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  เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ Yeah, yeah, yeah. เอ่ยทักทาย จนกลายเป็นนาทีที่มันมีความหมาย ได้พบเธอได้เจอกับสายตา มันก็ยิ่งผูกพันภายในจิตใจ ได้พูดคุยพบปะใกล้ชิดกัน แล้วก็กลาย เกิดอาการเคลิ้ม
เก่งคู่เรานะ
ได้ได้แล้วเราจะทำงานที่ไหนดีอะโอเชียนดีกว่า
โอเชียนเหรอคนเยอะอะเราทำไม่รู้เรื่องอะไปหอเก่งได้ปะ
เฮ้ย จะดีเหรอเธอเป็นผู้หญิงนะมันไม่ดีหรอกนะ
เราไม่ได้ทำอะไรสักหน่อยคิดมาก
ครับครับ
เก่งช่วยอธิบายอันนั้นให้หน่อยดิที่ว่าครูให้ทำงานกลุ่มอะ เราไม่เข้าใจเลยอะ
อ๋อรูปแบบของรัฐใช่ไหม อืมรูปแบบของรัฐก็ จะให้ดูที่จำนวนของชุดของรัฐบาลใช่ไหมรัฐเดียวนี่ก็คือเอกรัฐ คือรัฐที่มีรัฐบาลชุดเดียวปกครองประเทศก็อย่างเช่นประเทศไทยของเราแล้วก็ประเทศอังกฤษ
ใจเธออยู่ข้างซ้ายของเธอ
ฝรั่งเศสเป็นต้น แล้วก็รัฐที่สองที่ครูบอกก็คือรัฐรวม
ใจของฉันก็อยู่ข้างซ้ายเหมือนกั
ก็คือสหพันธรัฐ คือ รัฐบาล มีทั้งรัฐบาลกลางและรัฐบาลท้อง
น
แต่เมื่อฉัน
ถิ่น แบ่งอำนาจการปกครองกัน
ยืนใกล้เธอ
รัฐบาลกลางเนี่ยจะทำหน้าที่สำคัญก็คือเช่นการทหารการคลังการสถานทูต
กลับมีหัวใจเธออยู่ ข้างขวา
ประเทศที่มีการ <coughs> ปกครองรูปแบบนี้ก็คือประเทศอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกาแคนาดา
ใจเราจะตรงกันเมื่อไหร
ออสเตรเลีย เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเปิดไปเอาหนังสือให้ดูนะ
จะมีทางที่จะเป็นไปได้หรือเปล่า
มันเข้าใจกว่า
เป็นไปได้ถ้ามีเธออยู่ข้างหลังหันไปทางเดียวกัน เมื่อความรักนี้ เกิดประทุขึ้นในใจเราพร้อมๆกัน เมื่อใกล้ชิดเมื่อมีความคิดที่ตรงกัน เมื่อความรักนั้นล้อมรวมจิตใจ เธออยู่ตรงข้ามฉัน และมีฉันอยู่ตรงกันข้าม
ผีเสื้อตัวหนึ่งไม่สวยงามเท่าไร
เฮ้ยเฟิร์นแกเป็นอะไรวะช่วงนี้หน้าแกดูเครียดๆไปนะ
เราไม่สบายน่ะ
นี่เหรอหน้าแกไม่สบายฉันดูออกนะคนเครียดกับคนไม่สบายมันเป็นยังไง
ใช่แกดูกังวลว่ะแกเป็นไรวะแกบอกพวกเรามาดิ
คือว่าเราท้องอ่ะ
นั่นไงฉันคิดไว้แล้วว่ามันต้องเป็นอย่างนี้
ทำไมแกทำตัวแบบนี้วะอนาคตแกต้องมาจบกับเรื่องแค่นี้เหรอเว้ยไม่ใช่นะเว้ย
ทำไมแกไม่คิดก่อนทำวะ วิธีป้องกันก็มีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมแกไม่ทำใส่ถุงยางอนามัยยาคุมกำเนิดหรือจะนับหน้าเจ็ดหลังเจ็ดแกก็ทำได้ป้องกันได้ง่ายๆแกไม่ต้องมาจบอนาคตอย่างนี้
แกทำอะไร
ตอนที่แก
แกทำอะไรไม่คิดเลยนะเว้ยงี่เง่ามากเลยอะชีวิตแกมันแกแบบนี้วะไม่ไหวว่ะ
เออแกไม่คิดถึงพ่อแม่แกบ้างเหรอตอนที่แกทำอ่ะ แกคิดถึงครอบครัวคิดถึงเพื่อน คิดถึงตัวเองบ้างสิ อย่ารักแต่สนุกนะ
บางส่วนของปีกก็ขาดหายไป และแรงโน้มถ่วงไม่เคยช่วย อะไร แต่ผีเสื้อยังบินไปตามหัวใจ ฉันเริ่มจะใจหาย เมื่อมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสาง เริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจะต้องไป ขอเพียงให้เวลา พูดจาสักคำ แล้วจะจดจะจำจากวันนี้จนตาย รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่ก็คง ต้องไป อยาก จะร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร รักได้อย่างนี้ฉันเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ
วิธีการนับระยะปลอดภัย หน้า 7 ก็คือ 7 วันก่อนมีประจำเดือน หลัง 7 ก็คือ 7 วันหลังจากมีประจำเดือนมาวันแรก ดังนั้นหากประจำเดือนมาวันแรก 15 มีนา ให้นับย้อนขึ้นไป 7 วัน และนับรวมวันที่ 15 ไปด้วย อีก 7 วัน จะได้ระยะปลอดภัยคือวันที่ 8 ถึง 21 มีนา ขอย้ำนะว่า วิธีนี้อาจช่วยป้องกันการท้อง แต่ก็มีโอกาสพลาดได้หากรอบเดือนมาไม่สม่ำเสมอ หรือไม่ตรงเวลา และที่สำคัญวิธีนี้ไม่ป้องกันเอดส์แน่นอนค่ะ
ฟิร์นเราขอโทษนะ ที่ทำไปวันนั้นเราไม่ได้ห้ามใจตัวเองอะ
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราเป็นคนเริ่มขึ้นก่อนไง
อืม
มันพลาดมาแล้วก็ไม่เป็นไรหรอก
เฟิร์นเรารักเฟิร์นนะ
การจะก้าวผ่านช่วงเวลาของการเป็นวัยรุ่น เป็นช่วงชีวิตที่ "เสี่ยง" ต่อความผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น หากต้องการก้าวผ่านจุดนั้น ต้องอาศัยสิ่งมหัศจรรย์ที่เรียกว่า สติ
มาเจอเธอ บังเอิญเรานั้นได้มาพบกัน เราเจอกัน บังเอิญว่าฉันเองยังคงไม่มีใครอยากจะบอกรักอยากจะอยู่ข้างเธออยากเป็นคนนั้นฉันต้องทำยังไง ก็คงต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปคงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอแต่เธอก็คงต้องลองต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปคงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอแต่เธอก็คงต้องลองดูสักที พอมองเธอ มันทำใจฉันเต้นแรงทุกที ทำไงดี เมื่อเธอคนนี้กำลังส่งยิ้มมาให้อยากจะบอกรักอยากจะอยู่ข้างเธออยากเป็นคนนั้นฉันต้องทำยังไง ก็คงต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปคงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอแต่เธอก็คงต้องลองต้องเสี่ยงแล้วเสี่ยงให้มันรู้ไปคงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กันเก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอแต่เธอก็คงต้องลองดูสักที อยากจะบอกรัก อยากจะอยู่ข้างเธอ อยากเป็นคนนั้น ฉันต้องทำยังไง ก็คงต้องเสี่ยงแล้ว เสี่ยงให้มันรู้ไป คงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กัน เก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอ แต่เธอก็คงต้องลองต้องเสี่ยงแล้ว เสี่ยงให้มันรู้ไป คงต้องเปิดใจบอกเธอให้รู้กัน เก็บอีกไม่ไหวเพราะใจมันก็ยังพร่ำเพ้อถึงแต่เธอ แต่เธอก็คงต้องลองดูสักที